พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ต ห้าร้อย ซีซี สาม รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเก้า ประกอบไปด้วย ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอยู่ที่งาน อีคมา Show สองพันสิบแปด วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะมาถึง และจะมีการเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันสิบแปด พร้อมเปิดให้จองอย่างเป็นทางการ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งก็มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย เกี่ยวกับเรื่องของราคาทั้ง สาม โมเดลนี้ว่าจะมีการปรับสูงขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีการติดตั้ง Upside Down หน้าเข้าไปทั้ง สาม รุ่นนั่นเอง ราคาปัจจุบันนี้ของรุ่น ซี บี ห้าร้อย เอฟ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ราคาของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ Sport Full Fairing อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท ก็จะเห็นว่าราคานั้นแตกต่างกันรุ่นละประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้น การปรับโฉมใหม่ของทั้ง สาม โมเดลของปี สองพันสิบเก้า นี้มีจุดพิเศษก็คือการติดตั้ง Upside Down หน้า ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เท่ากันกับ ซี บี สามร้อย อาร์ พร้อมด้วยดิสเบรกหน้าแบบสี่ลูกสูบ Radial Mount ของ Nissin ชุดเดียวกันกับ ซี บี สามร้อย อาร์ เช่นกัน หลายคนก็เลยห่วงว่าราคาของมันนั้นจะมีการปรับสูงขึ้นสักกี่หมื่นบาท จากการประเมินสถานการณ์ในขณะนี้ Honda เองพยายามจะคุมราคาไว้ไม่ให้สูงเกินไป เพราะว่าอยากจะให้ทั้ง สาม โมเดลนี้เป็นพื้นฐานของการขี่บิ๊กไบค์ในราคาที่ประหยัดเหมาะสม คือถ้ามีการปรับราคาแบบเต็มที่เลยนะครับ บวกไปคันละ สองหมื่น บาท จากเดิม ซี บี ห้าร้อย เอฟ สองแสนหนึ่งหมื่น จะกลายเป็น สองแสนสามหมื่น บาท ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ จะกลายเป็น สองแสนสามหมื่นห้าพัน ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ จะกลายเป็น สองแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งก็จะเห็นว่าราคานั้นค่อนข้างสูงเกินไป อาจส่งผลให้ยอดขายไม่เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ เพราะฉะนั้นราคาที่เหมาะสมจริงๆก็คือบวกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรุ่น ซี บี ห้าร้อย เอฟ อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ สองแสนสามหมื่น บาท ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นี่คือราคาที่บวกขึ้นมาประมาณรุ่นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่กดสุดๆแล้วนะครับ จะแพงกว่านี้ก็แพงเกินไป จะถูกกว่านี้ก็อาจจะขาดทุนกำไร เพราะว่า Upside Down หน้ารวมถึงดิสเบรกหน้ามีราคาที่แพงขึ้น จากการเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ จะมีรูปโฉมที่มีความเป็นสปอร์ตคมเข้มเร้าใจมากขึ้น ขณะที่ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ไม่ใช่ ซี บี ห้าร้อย อาร์ ไม่ใช่ Neo Sport Cafe แน่นอน ส่วน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ จะมีความโหดขึ้น ดุขึ้น จะเร้าใจแค่ไหน ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ